ขยายหัวเชื้อเอาไว้ข้ามเดือนและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ หาทำอะไรพิเรนทร์นอกตำราอีกแล้วนะคะ วันนี้ขวดพลาสติกเกือบระเบิดใส่หน้ากันเลยทีเดียววันนี้ปาก็จะเอามาป้องกันเชื้อเน่าในโรคพืชนะคะ
ตัว
ที่บอกว่านอกตำราเขาบอกว่าใช้ให้หมดภายในสิบวัน แต่นางนี่ล่อไปแล้วหนึ่งเดือน เชื้อที่เอามาเล่นพิเรนทร์วันนี้ก็จะเป็น ST จุลินทรีย์วัคซีนพืช เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ก็เป็นเสียงคลายฝาขวดนะคะ ไม่ได้อัดก๊าซอัดแก๊สอะไรให้เขานะคะ แต่ฟองที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากการหมักของเชื้อ ปกติปาจะใส่แค่น้ำตาลหรือไม่ก็เป็นกากน้ำตาล แต่รอบนี้ก็คือปาใส่แป้งเปียกให้เขาไปด้วย นี่ก็เป็นเหตุผลว่ายิ่งทิ้งนานยิ่งจะต้องเปิดฝาให้เขาไปบ่อย นี่ขนาดเขย่าวันละครั้งยังบวมเป่งมาขนาดนี้กลิ่นแอลกอฮอล์มาเต็มเลยค่ะ สาโทชัดๆ แต่ห้ามกินนะคะทุกคน กลิ่นนี่คือเย้ายวนมาก มาดูค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะคะ เป็นกรดทำใบไหม้ได้ต้องผสมน้ำแล้วค่อยไปฉีดพ่น
แปดแปดเก้า
นี่เป็นพี เอช ของน้ำเปล่าอยู่ที่ เจ็ด เป็นด่างนิดหน่อย เจ็ดจุดแปด นะคะ แอลกอฮอล์เพียบแบบนี้เขาก็จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อเหมือนกันนะคะ ต้นทุเรียนชำเอาไว้อยู่หลังบ้านใกล้จะได้ใส่ถุงแล้วค่ะ ไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยค่ะ วันนี้ก็ขอเจิมสักหน่อยอื่นเขาชำใส่ถุงนางนี่ชำในดินเฉยเลย
คน
เอานะทำตามงบไม่มีผิดมีถูกหรอกถูกไม่ว่าขอแค่ต้นไม้อย่าตายก็แล้วกัน
ผิด
ฉีดไปแล้วก็ยังหอมนะคะฉีดไปก็หอมไปหอมเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์เลย นอกจากจะมีแอลกอฮอล์เขาก็ยังมีกรดอินทรีย์ทำให้ต้นไม้แข็งแรงค่ะ โรงผักหน้าบ้านที่ปาชำผักเอาไว้ปาก็จะมีการแย่งกันกับแมลงนิดหน่อย แย่งไปแย่งมาเหมือนจะไม่ค่อยนิดหน่อยแล้วค่ะในหัวที่คิดอยู่ตอนนี้ก็คือสูตรน้ำหมักที่จะไล่แมลงเพาะข้าวเลี้ยงไมคอไรซาไว้แต่มดขุดไปกินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ เพราะ
อุปสรรคโคตรเยอะเลย แต่ไม่เป็นไรเมล็ดพันธุ์เหลือน้อยๆเดี๋ยวทำพันธุ์เองเลยก็ได้ จุลินทรีย์ที่เป็นพวกแบคทีเรียสามารถเอามาใช้ร่วมกันกับไมคอไรซาได้นะ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันเขาค่อนข้างที่จะส่งเสริมกันค่ะ
นะคะ
กลิ่นแอลกอฮอล์อ่อนๆพวกนี้สามารถขับไล่แมลงได้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้กลิ่นแรงๆจะต้องหาสมุนไพรมาใช้หมักนะคะ มีติดแปลงเอาไว้ สามสี่ วันแล้วก็รดแล้วก็ฉีดพ่นที ดูแล้วเนี่ยต้นไม้เขาได้แอลกอฮอล์เข้าไปดูท่าสดชื่นมากเลยนะคะ